คนหมดใจ รักให้ตายก็ไปอยู่ดีร้องไห้นอนตายอยู่ตรงนี้เธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ คนหมดรักมันไม่ได้ต่างไปจากคนตาย
สวัสดีครับผม Best Gaming นะและคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปลง mod ไทยเกม Skyrim กันนะผม คลิปนี้ก็จะสอนลงทั้งสองเวอร์ชันนะผมก็จะเป็นเวอร์ชันของ Special กับ Anniversary นะผมโอเคมาก็เรียนเราไปโหลดตัวนี้ก่อนนะผม ใช้ downgrade รุ่น Special เราให้กลับมาเป็น หนึ่งจุดห้า นะผมเพราะว่าตอนเนี้ยตัวอัปเดตฟรีมันเป็น หนึ่งจุดหก นะผมโอเคเรามาโหลดตัวนี้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมเป็นตัวนี้นะผมปรับเฉพาะรหัสเกมนะ มาดาวน์โหลดมาโหลดมาเลยผมรอสักแป๊บหนึ่งคือตอนนี้ผมต้องระมัดระวังคำพูดตัวเองมากเลยนะผมแล้วก็เรื่องปกคลิปชื่อคลิปด้วยเพราะว่าตอนนี้เปิดสร้างรายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันโดนเหลืองไปเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เป็นไรก็ยังมี Super Thanks อยู่นะผม ช่วยๆกันลงขันมาได้นะ โอเคระหว่างนี้รอแป๊บหนึ่งนะผมระหว่างรอเดี๋ยวไปโหลด เอส เค เอส อี กันนะผมมาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะใช้ตัวนี้นะผมอ่าเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อยู่ไหนวะไม่ใช่ ตัวนี้ตัวล่างสุดเลยอ่านี่นะผมเข้ากันได้กับ Special Edition จาก Steam นะผมอ่าโหลดตัวนี้มา รอสักแป๊บหนึ่งโอเคอ่าแป๊บเดียวเสร็จละระหว่างรอผมยุบไปก่อนไปที่ This พี ซี ฮะแล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดครับผมจากนั้นให้ทำการแตกไฟล์ตัว เอส เค เอส อี หกสิบสี่ เราโอเคคลิกขวามาเลยผมแตกไฟล์ตัวนี้นะผมถ้าไปแตกแยกที่เนี่ยมันอาจจะลงไปอยู่ข้างล่างก็ได้อ่ะอันนี้ดีกว่าโอเคมาได้ละจากนั้นก็รอครับผมอย่าเพิ่งทำอะไรนะจนกว่าไอ้ตัวนี้จะโหลดเสร็จนะผม <coughs> จริงๆก็จะลงลึกอยู่นะว่าเวอร์ชันมันแตกต่างกันยังไงแต่ผมกลัวว่ามาคลิปมันจะยาวไงเอาแค่สอนลงก็แล้วกันเนาะโอเคจะได้แบบว่าสองเวอร์ชันนะผมโอเคเสร็จยังเอ่ยเสร็จแล้วมั้งยังยังยัง นานไปไหม อ่ะเดี๋ยวผมตัดก่อนแล้วกันนะผม โอเค ตอนนี้เราเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะผม มาให้เราคลิกขวานะผม แล้วก็ run admin นะฮะ จากนั้นก็รอสักแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคได้ละ กดเย็ดไป ช้านิดหนึ่งนะผม อ่า ตรงนี้ก็ ให้เราทำการหาอันนี้นะผม หาที่อยู่ของ ไฟล์ Skyrim เรานะผม เราเก็บไว้ที่ไหนก็ เลือกหาเอานะผม โอเค ผมอยู่ในไดซีเนาะ เอ้ย ไดไดดีนะผม โอเค หรือจะหาอย่างนี้ก็ได้ผม เปิด Steam ขึ้นมา แล้วก็ เอ่อ ไปหา Skyrim Special เรา แล้วก็คลิกขวาผม เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องตรงนี้นะผม ปั๊บ เราก็จะได้มาแบบนี้ เราดับเบิลคลิกตรงนี้นะผม แล้วก็ Ctrl A คุมมาก็ได้ แล้วก็มาเปิดตัวนี้ แล้วก็วางใส่ลงไป ตรงนี้นะผมเนี่ย วางลงไปเงี้ย แล้วก็กดหาไป มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะผม โอเคเนาะ จากนั้นให้กด Start ได้เลยนะผม มา รอให้ผมรอ รอจนกว่ามันจะขึ้นว่า enjoy your game นะผม ขึ้นยัง อ่า นี่นะผมเรียบร้อยนะผม enjoy your game จากนั้นก็ปิดทิ้งได้เลยนะผม ตอนนี้เกมเราเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุด ห้าจุดเก้าจุดเจ็ด แล้ว โอเค ผมจะเรียกว่า หนึ่งจุดห้า แล้วกันเนาะ โอเค อ่ะ เราอยู่ในหน้าอันนี้พอดีเลย โฟลเดอร์ Skyrim นะผม กลับไปที่ดาวน์โหลดนะผม ไปเอา เอส เค ดี หกสิบสี่ มา อ่ะ โอเค เข้ามาข้างในนี้นะผมจะมี ไฟล์ทั้งหมด เจ็ด ไฟล์ด้วยกัน อ่ะ ให้ Ctrl A มาเลยให้ผม แล้วก็ Ctrl C ไปที่นี่เหมือนเดิม Special เรา โอเค Ctrl V วางลงไปได้เลยครับผม อ่า แทนที่ที่อยู่ปลายทาง อ่า จากนั้นเป็นอันเสร็จให้ผมตอนนี้เรียบร้อยแล้ว อ่า เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมอะไรปะผมลืมภาษาไทยเปล่า เออ จริงด้วย ลืมลืมลืมขอโทษขอโทษ ลืมลืม โอเค ดาวน์โหลดมาให้ผม เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เหมือนเดิม มาแล้ว กับที่หน้าดาวน์โหลด ตรงนี้ผมจะลบทิ้งเลยแล้วกันเนาะ ว่าไม่ได้ใช้ละ <coughs> รอแค่มอดไทย อย่างเดียวครับผม โหลดอยู่โหลดอยู่ใจเย็น <laughs> ใจเย็นใจเย็นโหลดอยู่ครับผม ช้าจัง คอมผมเพิ่งได้เปิดเนี่ย เพิ่ง เพิ่งได้หยุดงานเนี่ย หยุดสงกรานต์พอดีอ่ะ โอเค แตกไฟล์มาเลยผม เหมือนเดิมฮะ อ่า โอเค เข้าไปที่ Data ไม่ต้องก็ได้ เอาก๊อป ก๊อปไฟล์ Data มาก็ได้ผม Ctrl C มา เปิดกลับมาที่อันนี้ แล้วก็วางลงไปหน้านี้ เออ เดี๋ยว มาใหม่ อ่ะ โอเค Ctrl V วางลงไป เดี๋ยว เอาใหม่ใหม่ เข้ามาใหม่กัน อ่ะ มาละ โอเค แทนที่ไปเลย อ่ะ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมไปให้ดูนะว่าเป็นภาษาไทยหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ผมอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะผม ก็เป็นภาษาไทยนะฮะ นี่ ประมาณนี้ นะ นี่ เดี๋ยวผมจะกด Inventory ให้ดู โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าอัพอันนี้บ้าง หน้าอัพ skill อ่ะ ก็มีแปลบ้างนะผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ บางอันที่มันเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าผมลง mod อันนี้มาเนาะ ลง mod เสริมมาด้วยเนาะ มันก็เลยภาษามันทับกันนะผม โอเค ไม่ต้องตกใจ อ่ะ หน้าเวทมนต์ก็นี่ ประมาณนี้เลยครับผม อ่ะ แล้วก็เวอร์ชันเกมนะ ก็นี่ หนึ่งจุดห้าจุดเก้าเจ็ด นะผม เป็นของ Special Edition จบแบบที่เรียบร้อยละ แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ตัว mod ไทยตัวนี้เนาะ มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเราออกจากถ้ำที่เฮลเกตเนี่ย เดี๋ยวผมกดแผนที่ให้ดูนะ อ่ะ เดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ผมถ้าเราออกจากถ้ำตรงเนี้ย เกมมันจะค้างนะผม วิธีก็คือให้เราถอด mod ไทยออกไปก่อนนะผม แล้วก็เซฟที่หน้าถ้ำแล้วก็เอา mod กลับมาลงใหม่นะผม แล้วก็เล่นต่อได้ยาวๆเลย ไม่มีปัญหาอะไร มีปัญหาแค่ตอนออกถ้ำแค่นั้นแหละ โอเค ไปดูของ Anniversary กันว่าลงยังไงนะผม มาผมเดี๋ยวผมจะพาไปลงของเวอร์ชัน Anniversary กัน มาเดี๋ยวขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะผม ก็คือมันจะมีทั้งหมด สองแบบด้วยกัน ก็แบบ แบบหนึ่งก็คือคนที่ซื้อ ดี แอล ซี Anniversary มาก็ให้มาโหลด เอส เค เอช อี หกสิบสี่ ตัวนี้นะผมนี่ที่เป็น หนึ่งจุดหก นะผมตัวนี้นะฮะนี่ เนี่ยตัวนี้เลย ส่วนใครที่เป็นตัวอัปเดตฟรีฟรีแบบแบบผมเนี่ย ก็ให้มาโหลดของเว็บนี้นะผมของ Nexus Mod เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะ อ่ะ โหลดตัวบนตัวนี้นะผมนี่ หนึ่งจุดหก ของ Steam นะผม อ่า ประมาณนี้ ของผมเป็นตัวนี้เนาะผมก็จะโหลดตัวนี้มา ตัวนี้ปิดทิ้งไปได้เลย โอเค ของผมเป็นเวอร์ชันจาก Steam นะผม ที่เป็นตัวอัปเดตฟรีนะฮะ เป็น Anniversary อัปเดตฟรีเนาะ โอเค ยังไม่ได้ซื้อ ดี แอล ซี นะผม มาเรียบร้อยแล้วอ่ะเราโหลด mod ไทยไปด้วยเลยกัน จะได้รวดเร็ว อ่า ปั๊บรอแป๊บหนึ่งอ่ะระหว่างรอ mod ไทยให้ผมเราไปลง เอส เค ดี หกสี่กัน เรียก Sky หกสี่ดีกว่าวะ <laughs> เหมือนเรียกเหมือนเดิมดีกว่าง่ายดี อุ้ยขอโทษ เดี๋ยว YouTube เดี๋ยว YouTube อันนี้ติดเหลืองอีกไม่เอา แต่จริงๆมันก็มันก็หยาบได้แต่ว่ามันแค่ อย่าหยาบมากโอเค ประมาณนี้แล้วกัน มาฮะผม เออเอาอันนี้มา ก๊อปไปเลย ไปเดี๋ยวมากันนะครับหนึ่ง อ่ะ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง โอเค ตรงนี้ อ่ะ ได้มาแล้ว Ctrl V วางลงไปได้เลย ปั๊บ รอครับผม อ่ะ แทนที่ไป อ่ะ เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อนนะ อันนี้เป็นของ หนึ่งจุดห้า นะผม โอเค อันนี้ผมลงทับไว้ใน Vortex ด้วยนะผม อันหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องตกใจ ทีนี้กลับไปที่หน้าดาวน์โหลดนะผม หวังว่าน่าน่าจะโหลดเสร็จแล้วล่ะผมว่า โอเค เสร็จแล้ว มา แตกไฟล์ mod ไทยกัน เดี๋ยวตัวนี้ลบทิ้งก่อนนะผม แตกไฟล์ mod ไทยกัน โอเค ปั๊บ ตรงเนี้ยเวอร์ชันเก่าที่ผมทำอ่ะ มีหลายคนลงผิดไปเยอะเหมือนกันนะ โอเค คลิกเข้าไปให้ผม มา เนี่ยเขาไปเอาพวกเนี้ย ทั้งหมดเลยเนี่ย ลงไปวางไว้ใน <laughs> ไฟล์ของ Skyrim อ่ะ จริงๆใช้แค่นี้นะผมเนี่ย mod ไทยเนี่ยใช้แค่ Data นี้นะ แค่ตัวเดียวเลย ตัวเดียวเลย อ่า โอเค มา Ctrl V มา ก๊อปมาให้ผม ไปวางตรงใน Skyrim Special เรา อ่า Ctrl V วางลงไป แทนที่ไปเลยให้ผม อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวลอง ลองเข้าเกมไปดูกันนะผม ส่วน mod ไทยก็เจ้าเดิมเลยนะผม <laughs> มีเจ้าเดิมนะ โอเค ไป ไปดูกันดีกว่า อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเช็คเวอร์ชันเกมก่อนนะผม นี่เนาะ เป็น หนึ่งจุดหก นะผม ก็เป็นตัวอัปเดตฟรีนะ ยังไม่ได้ซื้อ ดี แอล ซี มานะผม อ่ะ นี่ ก็เป็นภาษาไทยนะผม ก็จะแตกต่างกันตรงที่ฟอนต์นะฮะ อันนี้ของ Special เอ้ย ไม่ใช่ Special ของ Anniversary เออ จริงๆก็ Special แหละ อ่ะ แต่แค่เพียงมันคนละเวอร์ชันกันเฉยๆ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ อย่างไงผม โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไอ้ mod ไทยตัวนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอก อ่ะ โอเค ก็มันจะมีแค่ไอ้ตัวของ Special แหละที่ออกจากถ้ำแล้วมันก็จะค้างนะผมก็ตามที่บอกไปให้เอาออกก่อนแล้วก็เซฟแล้วก็กลับเข้ามาเล่นใหม่นะผม พอผ่านจากถ้ำค่อยเอา mod กลับมาลงนะ โอเค ประมาณนี้นะผมไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม